มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งขึ้นโดยมูลนิธิฮั้วเคี้ยวป่อเต็กเซี่ยงตึ๊ง ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลจีนที่ใหญ่ที่สุดในสังคมไทย และนโยบายอันแน่วแน่ที่ส่งเสริมด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในโครงการรับใช้สังคมและพัฒนาการศึกษา คณะนิเทศศาสตร์ บูรณาการความรู้ข้ามศาสตร์ องค์ความรู้ด้าน Fine and Applied Arts นวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัล ศิลปะการแสดง ศิลปกรรมสร้างสรรค์ดนตรีและขับร้อง เพื่อวิชาชีพนิเทศศาสตร์ ผลิตนักนิเทศศาสตร์รุ่นใหม่ ให้มีความรู้ความสามารถ ศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ มีความชำนาญในวิชาชีพ เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันและอนาคต โครงงานนวัตกรรมการสื่อสาร การทำโครงงานเฉพาะเรื่องโดยบูรณาการความรู้เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ประยุกต์ใช้ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำโครงงานพิเศษ วิเคราะห์ ข้อมูลเพื่อใช้ในการวางแผนแก้ปัญหาและตัดสินใจในการจัดทำโครงงานพิเศษ นักศึกษาต้องรายงานความก้าวหน้าและผลการดำเนินงานโดยมีอาจารย์ให้คำปรึกษา วันนี้นักศึกษารายงานความก้าวหน้าในเรื่อง Concept Mood and Tone การออกแบบโลโก้ และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ของแบรนด์ นักศึกษาเรียนรู้การใช้ AI เป็นเครื่องมือช่วยให้คำแนะนำ ในภาคการศึกษาที่ 1 เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม 2567 นักศึกษาต้องรายงานความก้าวหน้าโครงงานนวัตกรรมการสื่อสารใน 3 ขั้นตอนคือ Pre-production Production Post-production.